ทำขนมเปียกปูนกะทิสดมะพร้าวอ่อนกินกันสูตรนี้ทำง่ายมากแล้วอร่อยตะโกนเลยค่ะ ไปลงมือทำกัน แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งมัน 40 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม ตามด้วยเกลือ 3 กรัม กะทิ 250 ml แล้วก็คนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง ตามด้วยน้ำใบเตย 250 ml น้ำปูนใส 250 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไปตั้งเตาได้เลย เราจะกวนไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สีจะเข้มขึ้น เนื้อขนมก็จะข้นขึ้นค่ะ ใสขึ้นเข้มขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมใส่ถุงบีบได้เลย แล้วก็บีบใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ของเบลจะเป็นถ้วยเล็กแก้วใสแบบนี้ค่ะ บีบลงไปครึ่งถ้วย แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ไปทำกะทิราดหน้ากันเลย กะทิ 250 ml เกลือ 3 กรัม แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็คนผสมแป้งกับกะทิให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะ เสร็จแล้วเปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็กวนไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะเริ่มข้นหนืดขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปปริมาณตามชอบ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำกะทิมะพร้าวอ่อนไปราดหน้าขนมแบบนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ อร่อยตะโกนเลยไปลองทำดูนะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะคะ